เอวันนี้ตุ้มมีสินค้ารุ่นใหม่ของซาเนลุสมาแนะนำนี่เลยสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็มีอีกนี่เลยโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์
อยากเห็นแล้วอ่ะแกะกล่องกันเลยดีกว่า
ได้เลย
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold.
ที่ชอบนี่นะคือมีรีโมทสามารถทำงานได้ถึง 2 ระบบจะเปิดตลอดทั้งคืนก็ได้ หรือจะจับความเคลื่อนไหว เปิดปิดเองอัตโนมัติตามความสว่างของแสงอาทิตย์เหมือนกับความปลอดภัยครับพอมืดปุ๊บเนี่ยบ้านติดเลยสว่างเหมือนมีคนเฝ้าบ้าน
เยี่ยมจริงๆ
โอ้โหถ้าจะครบพร้อมขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องรีรอแล้วครับสั่งกันเลยดีกว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ซาเนลุสง่ายๆรับแสงแดดตอนกลางวันให้แสงสว่างตอนกลางคืนมีความสุขมากมายค่าไฟ0 บาทติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรีเปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน7 วันแถมรับประกันอีก1 ปี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่นะครับหลายๆคู่เนี่ยยังมีผลกับอันดับของพวกเขานะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติคือวันที่ 11 เมษายนตามเวลาของบ้านเราการแข่งขัน Play-in จะเริ่มต้นขึ้นนะครับวันที่ 13-16 เมษายนและ NBA Playoff วันแรกก็คือวันที่ 17 เมษายนตามเวลาของบ้านเราเช่นเดียวกันครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา2คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับทุกวันทุกคืนเลยการให้กำลังใจให้พวกเรา2คนแล้วก็ทีมงานเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่แสนซับด้วยกันนะครับเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดของบ้านเขานะครับผ่าน League Pass และก็บ้านเราครับ True Vision กับ NBA App ผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์ในประเทศไทย Toronto Raptors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 4 และก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ 3 ครั้งแรกเนี่ยเป็น Toronto Raptors ที่ชนะไป 2 แพ้ 1 ค่ะและวันนี้ค่ะทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันเพื่ออันดับของตัวเอง เปิดเกมมาเป็น Atlanta Hawks ค่ะที่ได้การทำแต้มและการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนของเทรยังนะคะทำให้ Atlanta Hawks เนี่ยเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 ค่ะ Toronto Raptors ยังมีการ rebound เกมบุกที่ดีกว่า แล้วก็ค่อยๆเก็บแต้มซ้ำดาบ 2 Raptors ยังคงได้เกมที่ดีของพาสคาลเซียคัมค่ะทั้งยิงระยะกลางทั้งข้ามในกดไปคนเดียวถึง 10 แต้มในควอเตอร์นี้ รวมไปถึงการส่งให้กับเพื่อนด้วยนะคะ ทดแทนการยิงไม่ดีของเฟร็ดแวนฟรีได้เป็นอย่างดี จบครึ่งแรกค่ะเป็น Toronto Raptors ที่กลับขึ้นมานำ4แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยทั้งสองทีมยังคงต่อสู้กันได้ดี แต่ก็เป็น Raptors นะคะที่มีเกมบุกที่ดีกว่าเกมรับของ Atlanta Hawks เอาพาสคาลเซียคัมไม่อยู่เลยค่ะ Raptors ยังคงครองการนำเทรยังเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะคะ ทั้งลุยทำแต้มแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นบ็อกดานบ็อกดานโนวิชหรือว่าเควินเฮอร์เดอร์ในการ bomb วงนอก พยายามเกาะแต้มแล้วก็ไล่มา แม้ว่าในช่วงต้นควอเตอร์ที่ 4 Raptors จะมีเกมที่ดีนะคะ บางช่วงในนี้ห่างไปกว่า 12 แต้ม ถือว่าเป็นการนำที่มากที่สุดของเกมการแข่งขันในวันนี้ แต่ Hawks ก็ไม่ยอมค่ะค่อยๆเกาะแต้มตีเสมอแล้วก็สามารถขึ้นนำได้แวบหนึ่งด้วยการ run 6 แต้มรวดของเทรยัง พอเข้าสู่ 2 นาทีสุดท้ายค่ะ ทั้ง องทีมเนี่ยสู้กันแบบสนุกเลยนะคะ แต่ Raptors ค่ะก็ได้การยิง 3 คะแนนลูกสำคัญของเฟร็ดแวนฟลีตที่ยิงแย่มาทั้งเกม หลังจากนั้นเนี่ย Atlanta Hawks ก็ไม่สามารถไล่ทันค่ะ Raptors คว้าชัยชนะไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนาม และผลงานของผู้เล่นในทีม Atlanta Hawks ได้เทรยัง 26 แต้ม 4 rebound 15 แอสซิสต์ทำทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งทำแต้มทั้งแอสซิสต์รัวๆ เควินเฮอร์เดอร์ 21 แต้ม 2 rebound 4 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 5 ลูกแต่ก็ไม่ไหวค่ะ Toronto Raptors ได้ Spicy P Pascal Siakam 31 แต้ม 13 rebound 6 แอสซิสต์โดดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ Scottie Barnes rookie ทีเด็ด 19 แต้ม 14 rebound 1 แอสซิสต์ double double ทั้งคู่เลยนะคะสำหรับวันนี้ จบเกม Toronto Raptors เอาชนะ Atlanta Hawks ไปได้ 118-108 ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะ Hawks ไป 3-1
สำหรับ Atlanta Hawks ในเกมวันนี้นะครับพวกเขาไม่มีดานิโล กาเลนาลีครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ก็เลยทำให้พลังในการเล่นเกมบุกในส่วนของทัพสำรอง Atlanta Hawks เนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับแม้ว่าพญาเหยี่ยวของพวกเขาอย่างเทรยังวันนี้เนี่ยจะพยายามทุกอย่างให้กับทีมอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดพื้นที่ในการทำแต้มของตัวเขาเองพยายามจะลุยเข้าไป floater ยิง 3 คะแนนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับวันนี้เนี่ยเทรยังพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่จบเกมเนี่ยเขากดไปถึง 26 แต้มกับ 15 แอสซิสต์นะครับการทำระดับอย่างน้อย 15 แอสซิสต์ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 5 ของตัวเขาในฤดูกาลเป็นรองแค่คริสพอลคนเดียวนะครับที่ทำเอาไว้ได้ 7 เกม แม้ว่าตัวของเทรยังในวันนี้เนี่ยจะได้อย่างบอกดานบอกดานโนวิชนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเควินเฮอร์เตอร์สองคนนี้เนี่ยถือว่าก้าวขึ้นมาเสริมการเล่นเกมบุกให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสองคนเนี่ยยิง 3 คะแนนรวมกันถึง 10 ครั้งนะครับมากกว่าทางทีม Raptors ทั้งทีมด้วยซ้ำไป ปัญหาของพวกเขาในเกมวันนี้นะครับนั่นคือการ rebound การ rebound ในวันนี้เนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนมากๆนะครับจะมีก็เพียงแต่คลินต์คาเพล่าครับที่ rebound ให้กับทีม Atlanta Hawks เป็นหลัก การที่พวกเขาขาดดานิโล กาเลนาลีนะครับนอกจากเกมบุกแล้วเนี่ยการ rebound ก็ยังมีผลด้วยเพราะว่าทีมเนี่ยยังคงขาดจอห์นคอลลินนะครับที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้ายังไม่สามารถกลับมาลงสนามทำเกมแข่งขันได้สักทีมันก็เลยทำให้เป็นรองเรื่องการ rebound รวมถึงการทำแต้มรอบๆปากห่วงนะครับแต้มในพื้นที่บริเวณ 3 วินาทีเนี่ยแหละที่บ้านเขาเรียกว่า point in the paint เนี่ยนะครับเป็นรองกว่า 20 ครั้งไม่ต่างกับการ rebound เลยนะครับที่เป็นรอง Raptors ร่วม 20 ครั้งเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย Atlanta Hawks ตกเป็นรองนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับการ rebound ก็เป็นรองการทำแต้มรอบๆปากห่วงก็เป็นรอง พวกเขายังได้การฟาวล์เนี่ยเป็นรองทางทีม Raptors ด้วยซ้ำไปพอพญาเหยี่ยวของพวกเขาอย่างเทรยังเนี่ยนะครับมีการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษของตัวเองได้น้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้ในภาพรวมทั้งหมดของ Atlanta Hawks เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บฟาวล์ได้หากไปดูในส่วนของทัพสำรองนะครับอย่างลูวิลเลียมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยลูวิลเลียมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เขาจะคอยหลอกเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษได้อย่างต่อเนื่องแต่ด้วยสภาพร่างกายด้วยอายุที่มากขึ้นนับวันนับวันนี่นะครับการเล่นของลูวิลเลียมเนี่ยจะค่อยๆตกตัวของเขาก็อย่างที่เคยบอกนะครับมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เตรียมตัวที่จะ retire ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วล่ะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราเห็นการทำงานการเสริมหน้าที่การทำแต้มต่างๆของลูวิลเลียมเนี่ยตกไปเยอะเลยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ Atlanta Hawks มีโอกาสในการพยายามยิงลูกโทษเนี่ยเป็นรองทางทีม Raptors กว่า 19 ครั้งเลยนะครับในจุดนี้เนี่ยถือว่าแตกต่างกันมากจริงๆนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ Atlanta Hawks ยังคงอยู่ในเกมได้ครับนั่นคือการยิง 3 คะแนนที่ดีกว่าทางทีม Raptors อย่างเห็นได้ชัดเลย อย่างที่บอกนะครับนำโดยบอกดาน บอกดานโนวิชร่วมกับเควินเฮอร์เตอร์แล้วก็มีเทรยังผสมผสานกันไปครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการแอสซิสต์ครับของเทรยังที่ทำไป 15 ครั้งเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ในภาพรวมทั้งหมดเกมของ Atlanta Hawks ยังคงพอไหลลื่นและก็ตอบโต้ให้กับทางทีม Raptors ได้อย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเจอ Raptors run ชุดใหญ่เลยครับ 16-5 และพวกเขาก็เป็นฝ่ายแพ้ Raptors ไป และด้วยการพ่ายแพ้ในวันนี้ประกอบกับทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทางทีม Atlanta Hawks เนี่ยตกไปอยู่เป็นอันดับ 9 ทันทีเลยนะครับแม้ว่าสถิติแพ้ชนะจะเท่ากับ Brooklyn Nets ก็ตาม เพราะว่าเกมที่เจอกันในฤดูกาลปกตินะครับหรือว่า Head to Head เนี่ยทาง Brooklyn Nets เนี่ยเหนือกว่า Atlanta Hawks 2-1 แต่แฟนๆของ Atlanta Hawks อย่าเพิ่งกังวลนะครับพวกเขายังมีโอกาสในการขยับอันดับของตัวเขาเองฤดูกาลยังไม่สิ้นสุดลงครับแต่เกมหน้าเนี่ยเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดพรุ่งนี้จะกลับบ้านครับแล้วก็รอรับการมาเยือนของ Washington Wizards ทีมที่ไม่ได้มีลุ้นในพื้นที่ Play-in หรือว่า Play-off ใดๆทั้งสิ้น แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับกับทีมที่แบบไม่มีลุ้นอะไรแบบนี้ครับสู้แบบว่าไม่มีอะไรมีแต่เจ้ากับเจี๊ยนี่คือสิ่งที่ทาง Atlanta Hawks จะต้องคว้าชัยชนะให้จงได้ครับพรุ่งนี้นะครับ7โมงหันไปดูในส่วนของ Raptors กันบ้างนะครับที่อยากจะพูดถึงในฤดูกาลนี้ของพวกเขาเนี่ยนั่นคือการชื่นชมการสดุดีทุกอย่างเลยครับเริ่มตั้งแต่ทางฝ่ายบริหารเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเห็นนะครับว่าทีมของเขามีการเทรดครับเอาตัว Gary Trent Jr. เนี่ยเข้ามาร่วมทีม มีการต่อสัญญานะครับมีการเก็บเอาพาสคาลเซียคัมเอาไว้เก็บเฟร็ดแวนรีดเอาไว้เก็บ OG อานูโนบีเอาไว้ทั้งที่ผลงานของพาสคาลเซียคัมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดี มีกระแสมากมายนะครับเกี่ยวกับการเทรดของตัวเขา แต่ก็ไม่เกิดขึ้น ทางทีมมีการ draft ตัวนะครับเอา rookie ทีเด็ดเข้ามาครับอย่างสกอตตี้บาร์นเรียกว่าผิดคาดมากๆตอนแรกเนี่ยยังคิดว่า Raptors จะเอาตัวของแจเรนซักเข้ามาร่วมทีมด้วยซ้ำไป เท่านั้นยังไม่พอยังมีการ sign and trade นะครับเอาไคลาวรีไปอยู่ไมอามี่ฮีทและพวกเขาก็ได้ตัวโกแรนดรากิชนะครับกับ Precious Achiuwa อย่างที่บอกครับว่าโกแรนดรากิชไม่ได้อยู่ในการสร้างทีมอยู่แล้ว พวกเขาก็มีการเทรดต่อไปนะครับไปอยู่ที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์แล้วก็เอาตัวแตเดียสยังเข้ามาร่วมทีมมีการเสริมในการยิง 3 คะแนนการเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดครับจากทีมที่เป็นระดับแชมป์นะครับเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการสร้างทีม เราก็คิดว่ายังคงต้องใช้เวลานิดนึงครับอาจจะไม่มีโอกาสเข้าสู่เพลย์ออฟสักระยะหนึ่งแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับทางทีม Raptors เนี่ยพวกเขาไม่เคยถอดใจเลยนะครับยังคงต่อสู้ได้เป็นอย่างดี และที่ขาดไม่ได้แน่คือการชื่นชมหัวใจในการต่อสู้ของทุกคนในทีมเลยนะครับนำโดยพาสคาลเซียคัมเนี่ยแหละครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาสร้างผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับประทับใจแฟนๆมากเลย สมกับเป็นอดีตออลสตาร์ของทีมนะครับกลับมาเป็นฉายา Spicy P อีกหนึ่งครั้งฉายา Spicy P ของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ทานเผ็ดร้อนอะไรได้เลย เขาไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าหลงใหลอาหารที่มันรสจัดหรือว่าเผ็ดๆเลย แต่ชื่อฉายาอันนี้เนี่ยมาจากผลงานของเขาล้วนๆเลยนะครับที่มันจัดจ้านเหลือเกิน แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับว่าผลงานของเขาไม่ดีเลยครับจบฤดูกาลด้วยการเตรียมตัวผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่เปิดฤดูกาลนี้มาเนี่ยเขายังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนะครับกว่าจะกลับมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าจะเข้าที่ก็ต้องใช้เวลาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลย แต่พอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับตัวของพาสคาลเซียคัมเนี่ยก็แสดงให้เห็นนะครับพวกเรา2คนเนี่ยเคยไปดูเขาในสนามนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยซ้อมจนเหงื่อเปียกซกเลย พร้อม มากๆ สภาพร่างกายก็ดีเหลือเกิน การลุยเข้าไปนะครับ spin move แล้วก็วางเนี่ยคือลูกหากินของตัวเขาเลย ในฤดูกาลนี้เราเห็นผลงานของพาสคาลเซียคัมอย่างต่อเนื่องมากๆ และในเกมวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จบเกมเนี่ยเบ็ดเสร็จจัดไป 31 แต้ม 13 rebound กับ 6 แอสซิสต์นะครับ เรียกว่าทุกอย่างของเขาเนี่ยดูดีมากๆเลย quarter ที่ 2 กดไป 10 แต้ม quarter ที่ 3 กดไปอีก 16 แต้ม เรียกว่าไม่มีใครของ Atlanta Hawks เนี่ยสามารถหยุดพาสคาลเซียคัมได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเกมบุก และในวันนี้มีการสร้างจังหวะครับ เราจะเห็นตัวของพาสคาลเซียคัมเนี่ยอยู่ทั่วสนามไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับ และทีเด็ดสำคัญในการแอสซิสต์6ครั้งเนี่ยนั่นก็คือแอสซิสต์สุดท้ายที่เขาส่งให้กับเฟร็ดแวนฟลีทที่ยิงไม่ดีทั้งเกมครับแต่มายิงลูกสำคัญทีเด็ดพาทีม Raptors เนี่ยคว้าชัยชนะได้ในวันนี้ และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมวันนี้ของพาสคาลเซียคัมนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 7 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขานะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 10 rebound 5 แอสซิสต์ได้ การทำถึง 7 ครั้งนี้เนี่ยแซงหน้าตำนานของทีมอย่างคริสบอชนะครับเป็นรองแค่วินส์คาร์เตอร์เพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ของทีม Raptors เองหันไปดูในส่วนของเฟร็ดแวนฟลีทครับอย่างที่บอกนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยการยิงของเขาไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนน ทั้ง 2 อย่างในวันนี้เนี่ยไม่ถึง 20%ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในจังหวะที่ทีมต้องการแต้มเหลือเกินครับแต้มที่มันบีบๆห่างกันไม่เกิน 5 แต้มเนี่ยเฟร็ดแวนฟลีททำได้ และการยิง 3 คะแนนทีเด็ดที่ว่านี้เนี่ยนะครับในช่วงที่เรียกว่าบีบๆไม่เกิน 5 แต้มเนี่ยเขาเรียกว่า clutch moment ตัวของเฟร็ดแวนฟลีทที่ยิงลงในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนลงลูกที่ 19 นะครับในบรรยากาศแบบแต้มไม่เกิน 5 แต้มลักษณะแบบนี้นี่คือนักกีฬาที่ยิง 3 คะแนนในช่วงแบบนี้มากที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้เลยครับนี่คือหัวใจของเฟร็ดแวนฟลีทเฟร็ดแวนฟลีทในเกมก่อนหน้านี้นะครับที่เจอกับไมอามี่ฮีทเนี่ยเขาแสดงผลงานออกมาแบบเต็มที่มากๆเลยนะครับเขาบอกเลยว่าเขาอยากจะให้คายลาวรีเนี่ยเห็นผลงานของเขาเห็นสิ่งที่เขาพยายามพัฒนาตัวเองครับเพื่อให้ทีม Raptors เนี่ยประสบความสำเร็จ และเขาก็เชื่อว่าคายลาวรีเนี่ยเห็นในส่วนของสกอตตี้บาร์นครับในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขาแสดงผลงานได้เป็นอย่างดี เป็นฤดูกาล rookie ที่น่าชื่นชมน่ายกย่องมากๆเลย จบเกมเบ็ดเสร็จจัดไป 19 แต้ม 14 rebound เป็น double double นะครับจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อย 15 แต้ม 7 rebound กับ 3 แอสซิสต์ยามใดก็ตามครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา 10 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย rookie คนไหนที่มีค่าเฉลี่ยแบบนี้เนี่ยนะครับคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีได้หมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็ยังคงคิดนะครับว่าเป็นเอเวนโมบรีครับที่แบบเป็น rookie ทีเด็ดน่าจะคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี อันดับ 2 ขอยกให้กับเคทคันนิงแฮมแล้วก็เป็นสกอตตี้บาร์นครับเป็นอันดับ 3 3 คนนี้เนี่ยคือ top 3 rookie ในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงเลยครับทั้ง 3 คนจะต้องติด rookie first team ของ NBA แน่นอนครับการันตี 100%คนอื่นๆที่เหลือในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นแกรี่เทรนต์จูเนียร์ครับพรีเชียสอาชูวาหรือจะเป็นคริสบูเชทั้ง 3 คนนี้เนี่ยก็ยังถือว่ารักษาบทบาทหน้าที่ในการเล่นของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับพอพูดถึงแกรี่เทรนต์จูเนียร์ครับอยากจะขอแสดงความยินดีของเขาเพิ่มเติมนะครับในเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับไมอามี่ฮีทเนี่ย Raptors สามารถชนะเกมที่ 45 ของฤดูกาลได้ทำให้เขารับโบนัสก้อนแรกนะครับ 75,000 เหรียญหรือประมาณ 2.4 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและด้วยชัยชนะในเกมวันนี้ต่อ Atlanta Hawks นะครับทำให้ Raptors เนี่ยการันตีพื้นที่ Playoff พอการันตีพื้นที่ Playoff แบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ Gary Trent Jr. ครับรับโบนัสก้อนที่2นะครับอีก 75,000 เหรียญหรือว่าประมาณ 2.4 ล้านบาทอย่างที่บอกเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับโบนัสของ Gary Trent Jr. เนี่ยด้วยชัยชนะในวันนี้ของ Raptors ที่มีต่อ Atlanta Hawks ครับและด้วยการพ่ายแพ้ของ Chicago Bulls ต่อ Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้เช่นเดียวกันก็เลยทำให้ Raptors เนี่ยขึ้นมาอยู่เป็นอันดับ 5 ของฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อนะครับจนจบฤดูกาลปกตินี้เนี่ยอีกไม่กี่เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะครับว่า Raptors เนี่ยยังคงรักษาพื้นที่อันดับ 5 ของตัวเองไว้ได้จบฤดูกาลด้วยการเป็น top 5 ของฝั่งตะวันออกแล้วก็ Gary Trent Jr. จะได้รับโบนัสอีกก้อนหนึ่งครับนั่นคือ 75,000 เหรียญหรืออีก 2.4 ล้านบาทในจุดนี้เราต้องมาติดตามชมกันนะครับแต่รับโบนัสไป 2 ก้อนแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าตัวด้วยนะครับในจุดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของนักกีฬาและก็ทางทีมนะครับที่จะมีการเซ็นสัญญาตกลงกันก่อนล่วงหน้าและตัวของเขาก็สามารถทำได้ครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับหัวหน้าโค้ชของเขาอย่างนิกเนิร์สเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าพอทางทีมเนี่ยการันตีพื้นที่เพลย์ออฟได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยในฤดูกาลที่เหลืออยู่อีก 3 เกมเนี่ยเขาจะพักเฟร็ดแวนฟลีตแบบทุกเกมเลยนะครับเตรียมตัวลุยในช่วงเพลย์ออฟอย่างเดียวเลยเพราะว่าในฤดูกาลตลอดมาเนี่ยตัวของเฟร็ดแวนฟลีตเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าขวารบกวนตลอดเลยนะครับการที่ได้พัก 3 เกมก่อนที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ากับทีมแล้วก็มีค่ากับตัวเฟร็ดแวนฟลีตมากๆนะครับเพราะว่าเข้าสู่เพลย์ออฟไปปุ๊บเนี่ยตัวของเฟร็ดแวนฟลีตเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งคนเลยครับร่วมเล่นกับพาสคาลเซียคัมแต่ในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยนะครับนิกเนิร์สบอกว่าเดี๋ยวขอดูกันเป็นเกมๆไปแต่แน่นอนครับว่าจะต้องมีการทยอยการพักแน่นอนสำหรับผู้เล่น Raptors ครับสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Philadelphia 76ers ทีมที่ต้องการขยับอันดับของตัวเองเช่นเดียวกันและโจเอมบีเนี่ยก็ต้องการสร้างผลงานเพื่อลุ้น MVP ของตัวเขาเองด้วยดังนั้นไม่ใช่งานง่ายเลยครับของ Raptors เป็นเช้าวันศุกร์ 6:30 นนะครับแฟนๆ Raptors ห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Philadelphia 76ers บุกไปเอาชนะ Indiana Pacers 131-122 โจเอล เอมบิดโชว์ผลงานลุ้น MVP อย่างต่อเนื่องจัดไป 45 แต้มกับอีก 13 rebound Brooklyn Nets เอาชนะ Houston Rockets ตามคาด 118-105 ไครีเออร์วิงจัดไป 42 แต้ม Orlando Magic เอาชนะ Cleveland Cavaliers ได้อย่างผิดคาด 120-115 ทำให้ Cleveland เนี่ยหมดโอกาสลุ้นพื้นที่ Playoff ทันทีเลยค่ะ Miami Heat อัด Charlotte Hornets ยับเลยนะคะ 144-115 Heat ต้องการอีกเกมเดียวเท่านั้นจะยึดอันดับหนึ่งของฝั่งทันที Washington Wizards บุกไปเอาชนะ Minnesota Timberwolves 132-114 การแพ้เนี่ยทำให้ทีวูฟหมดลุ้นเข้าพื้นที่เพลย์ออฟแล้วล่ะค่ะ Milwaukee Bucks บุกไปอัด Chicago Bulls คาบ้าน 127-106 สู้ไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับ Chicago Bulls ปีนี้เจอทีม top แพ้ตลอด ขนาดเดมาเดโรซาเนี่ยกดระดับ 40 แต้มแล้วนะคะเนี่ย OKC Thunder ชนะ Portland Trail Blazers 98-94 Utah Jazz ยื้อเอาชนะ Memphis Grizzlies ในช่วงต่อเวลา 121-115 Memphis ที่ไม่มีจามอแรนแม้จะแพ้แต่ก็สู้ได้ดีเหลือเกิน New Orleans Pelicans เอาชนะ Sacramento Kings ได้ไม่ยากค่ะ 123-109 Pelicans ยึดอันดับ 9 นะคะ San Antonio Spurs ที่ไม่มีเดชอนเต้โมเร่ร่วมใจกันสู้บุกไปเอาชนะ Denver Nuggets 116-90 97 นี่ขนาดนิโคลาโยคิชกดระดับ 41 แต้ม 17 rebound ไม่ยอมน้อยหน้าโจเอล เอมบีดเลยนะคะเนี่ย และปิดท้ายกันที่ Phoenix Suns เอาชนะ LA Lakers 121-110 ปิดฉากโอกาสลุ้น Play-in ของ Lakers สู้กันใหม่ฤดูกาลหน้าค่ะ แฟนๆเลบรอนเจมส์แล้วก็แฟนๆ LA Lakers เป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังเกินคาดของ Lakers เลยจริงๆค่ะ นี่ก็ใกล้จะเข้าสู่ Play-in เข้าไปทุกทีแล้วค่ะ ดูตารางอันดับในขณะนี้หน่อยค่ะ ฝั่งตะวันตกยังคงเหมือนเดิมนะคะ อันดับ 1 คือ Phoenix Suns ตามมาด้วย Memphis Grizzlies แล้วก็ Golden State Warriors สำหรับฝั่งตะวันออกค่ะ อันดับ 1 ก็คือ Miami Heat แล้วก็ตามมาด้วยอันดับ 2 นะคะ Boston Celtics แล้วก็ Milwaukee Bucks ค่ะ ในฤดูกาลนี้ค่ะต้องชื่นชมผลงานของ Raptors จริงๆนะคะ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ เต็มไปด้วยข้อมูลและสถิติอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ